สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ท่าแพนะครับบังเอิญนะครับมาเจอกับแก๊งของ SPD นะครับ หรือว่า สไปนะครับยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้เห็นมาถ่ายวิดีโอกันที่ท่าแพนะครับ โอ้โห รถนี่เพียบเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามาถ่ายเรื่องอะไรกันเนาะไม่รู้ว่าขี่มาจากไหนนะ แล้วก็มาจอดกันที่ท่าแพเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่เนาะนี่ครับเห็นไหมครับ คนกลางเสื้อดำนี่เสื้อดำนะครับ ก็คือสไปนะทุกคนเห็นไหม คนนี้เลยนี่คนนี้คนนี้คนนี้เห็นไหมครับ คนนี้ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปทักหรอกเพราะว่าเขาทำงานอยู่นะครับ ที่จริงผมก็กำลังทำวิดีโอ YouTube อยู่เนาะแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ กลัวว่าจะไปรบกวนนะครับ แล้วก็ระดับของเรามันยังไม่ถึงขั้นเนาะที่แบบจะเข้าไปพูดคุยนะครับ มันอาจจะเป็นการเสียมารยาทนะครับ ก็ทำได้แค่เพียงมองห่างๆแล้วก็แอบถ่ายแบบนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่สปายด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับวันหลังนะ ถ้าเกิดว่าผมเติบโตกว่านี้นะ ผมอยากจะขอไปร่วมแจมด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าพี่ ให้โอกาสคนอย่างผมนะครับ ที่เชียงใหม่นี่นะครับ อยากจะร่วมแจมจริงๆ อยากจะเรียนรู้ประสบการณ์ และก็เรียนรู้เรื่องต่างๆ ในการทำยูทูบเบอร์นะครับ
ขอบคุณมากครับ แหมแม่งท่อแม่งแตกเอาสกูตเตอร์ส่ง ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลย
ไปแล้วครับ ออกตัวแล้วออกเดินทางแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับ
เลย เห็นนะ ใช่อะดิของกูอะไม่ได้ยินมึงพูด
อะไรวะเนี่ย
สรุปไม่ได้อัดเหรอ
เออไอ้เหี้ยเชี่ยแบงค์มัน
เอา เอาไงดีวะ
ต้องถ่ายใหม่
เอาปะ
เดี๋ยว
แต่มุมกูได้เลยยังไงก็ได้เลย
ใส่ใหม่เดี๋ยวมันไมค์กูอยู่นี่ไงแล้วกูปิด
อ่ะ โอเคเออว่ะ เรียกพักไหมหรือว่าไง
ไม่ต้องเรียก
ไม่ต้องเรียกมันไม่เรียว งั้นเอาไงดี เอาไงดี
งั้นเดี๋ยวยูกด record
เอาใหม่อ่ะแป๊บนึงใหม่ดูครับ
แป๊บนึงนะ
กูต้องแกะแบบอยู่
เต็มแล้ว
ครับเป็นละโอเคขึ้นเลย record แล้ว3 2 1
Record เย่ งั้นพี่ไปขับอยู่ข้างหน้าผมได้ไหมหน้าเนี่ยแต่ผมไปจอด
งั้นเดี๋ยวขับข้างหน้าเดี๋ยวผมนำไปฝั่งนี้เนาะเพราะฝั่งนี้มันก็ไปได้แล้วก็ฝั่งนี้จะผ่านอะไรนะวัดพระสิงห์
อ๋อ
มันจะผ่านวัดพระสิงห์พอดี
เอาเส้นนี้ไหม พี่ขับตรงไปหน่อยแต่ผมตามไปข้างหลัง
โอเคโอเคพี่จะเรียกผมข้างหลังหรือว่าเรียกจากข้างหน้าโอเคลักข้างหลังใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผมขับไปตีข้างแล้วเรียก
โอเคได้ครับได้ครับพี่
แล้วก็คุยใหม่เมื่อกี้แหละ
บีบแต่ครับ
ได้ครับ และแล้วนะครับผมก็ได้พาพี่ๆแก๊งโนหนึ่งนะครับพี่ไปนะครับมาถึงร้านฮ้านถึงเจียงใหม่แล้วนะครับข้างในนู้นเลยนะครับพี่ๆเข้าไปกินข้าวแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะผมไปเจอพี่ๆอยู่ที่ท่าแพนะครับแล้วผมก็ได้เพียงแค่แอบถ่ายนะครับแล้วก็บ่นพึมพำว่าผมน่าจะมีสิทธิ์ได้ร่วมไม่ใช่มีสิทธิ์ที่อาจจะมีโอกาสได้ร่วม ทำคลิปด้วยกันบ้างหรือว่าอยากจะทำมากๆนะครับแต่ผมก็คิดว่าผมอาจจะไม่มีสิทธิ์เพราะช่องผมเล็กมากๆนะครับพี่เขาอาจจะไม่เห็นค่านะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับโอกาสก็มาหาเรานะครับหลังจากที่ผมขี่รถออกไปนะครับแล้วก็ไปเจอกับพี่เขาพอดีพี่เขาโบกมือนะครับโบกมือเรียกผมเนาะแล้วก็ให้ผมเนี่ยนำทางมาที่ร้านนี้นะครับร้านฮานถึงเจียงใหม่นี่นะครับแล้วก็ให้ค่าขนมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพี่แกเป็นโนหนึ่งไงครับใช่ไหมครับจริงนะครับคือดีใจมากที่ได้เจอพี่ยูทูบเบอร์แนวหน้าของเมืองไทยนะครับทุกคนโอเคครับ สนุกมากๆวันนี้ถึงแม้เราไม่ได้เป็น ทีมงานคนหนึ่งแต่เราก็ได้ร่วมงานเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยโอเคนะครับ เดินทางโชคดีนะพี่ไกลมากเลยแม่ฮ่องสอน
กี่ชั่วโมงครับพี่
โอ้พี่เรื่อยๆพี่ชิวๆมืดเลยพี่
ฟิวมืด
ใช่ครับ ถ้าพี่ไม่เก็บบรรยากาศนะครับพี่ต้องรีบไปแต่ถ้าเก็บบรรยากาศด้วยก็คง
ไปแม่ริมนี่ไกลครับพี่
แม่ริมจากนี้ไม่ไกลครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงครับ
โอเคครับ ครึ่งชั่วโมงถึง
ใช่ครับ
นี่ผมออกไปเลี้ยวซ้ายขวาพี่
พี่ออกนี่ไปเนาะพี่เห็นสี่แยกเมื่อกี้ไหมสี่แยกไฟแดงเมื่อกี้ครับพี่เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงคังคลองไปเรื่อยๆเลยพี่ตรงดิ่งไปเรื่อยๆเลย มันจะพาออกถนนใหญ่เอง
ให้หน่อยดีกว่า เพราะว่าแบตผมเหลือ5%
ได้เดี๋ยวผมชาร์จเอง
ไม่พอ เดี๋ยวผมไปเอา power bank ที่นู่นชาร์จ
พี่มันไม่ตกนะ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ ไปแล้วนะครับไปแม่ฮ่องสอนกันต่อเลยนะครับไปไกลมากโอเคเอาไว้โอกาสหน้า เผื่อว่าเราจะได้ร่วมงานกันเรื่องน้องหมานะครับ เรียบร้อยนะครับก็พี่ๆเขาก็เดินทางต่อนะครับเพื่อที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะครับคลิปนี้ต้องติดตามดูแล้วนะครับคลิปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงบ้างนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปกับพี่เขาเนาะเพราะว่างบผมไม่มีนะครับยังไม่มีทีมงานนะครับ แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นนะครับเอาไว้โอกาสหน้าถ้าถึงขั้นเมื่อไหร่นะ มีจัดแน่นอนนะครับอ่ะ โฆษณาก็ไม่เข้ากูนี่อะไรก็ไม่เข้าเงินยังไม่มีเลย ฝันไกลโอเคไม่เป็นไร